ในแหล่งน้ำที่นี่มีสัตว์ต่างถิ่นเนื้อเด็ดมาอาศัยอยู่ เราจึงต้องมาจัดการ อันดับแรกเลยก็คือ เราต้องไปตามหาเหยื่อ เหยื่อที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ วิธีการตกเราจะปล่อยสายจนถึงหน้าดินเลย ไอปลาต่างถิ่นพวกนี้เนี่ยเยอะมาก ใช้เวลาไม่นานนะครับ เราก็โดนเลย
เอาไม่หล่นน้ำ
อุ้ยเอา เอา เออ มาแล้ว
ไอปลาตัวนี้เนี่ยแรงดีสุดๆ ยิ่งเล่นกับคัน UL นะยังมัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เกี่ยวกันแล้วเกี่ยวกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
พอจะได้ปลาเนี่ยปัญหาชอบมาจริงๆ สายดันไปพันกับของตอง ตัวนี้เนี่ยถ้าหลุดเนี่ยเสียดายมากแน่
ของเธอออกก่อน
เดี๋ยวมันเอาออกไม่ได้เอา
อ๋อเออเอ้ยมาอะไรวะ เอาไม่ขึ้นเลย
เธอ GoPro ถ่ายอยู่ใช่ป่ะ
ถ่ายอยู่แต่ อุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรยังไม่ทันเห็นเลย
น่าบัตเตอร์ โอ้โหบัตเตอร์ใหญ่
อุ้ยใหญ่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 พี่เดี๋ยวนึง โอเคจบ
และนี่นะครับก็คือปลาต่างถิ่นที่ผมบอก มันก็คือปลาหมอบัตเตอร์ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวทำลายระบบนิเวศนะครับ แย่งอาหารปลาบ้านเรากิน กินไข่ปลา กินลูกปลา คือมันกินทุกอย่าง เราจึงจำเป็นต้องกินมันนะครับ ผมรับประกันเลยว่าเนื้อมันอร่อยมากสำหรับผลงานนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลย